ชาวลัคนาตุลฟังให้ดีนะครับ ดาวพฤหัสกำลังย้ายเข้าสู่ตำแหน่งมหาอุจในราศีกรกฎ นี่ไม่ใช่เหตุการณ์ธรรมดา แต่เป็นจังหวะจักรวาลที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ การงานจะพุ่งแรง ได้ผู้ใหญ่หนุนหลัง แต่ก็ต้องแลกมากับความเหนื่อย ความกดดัน และภาระที่ท้าทายที่สุดในรอบปี วันนี้ผมพ่อหมอติดดาว Starry Sage จะพาคุณไปดูว่า ดาวพฤหัสมหาอุจครั้งนี้จะส่งผลกับลัคนาตุลทั้งด้านการงาน การเงิน ความรัก การเรียน สุขภาพ และโชคลาภอย่างไรบ้าง พร้อมเคล็ดลับเสริมดวงที่คุณต้องรู้ สวัสดีครับ ผมพ่อหมอติดดาว Starry Sage ช่องนี้เป็นพื้นที่สำหรับคนที่อยากเข้าใจจักรวาล และใช้พลังดวงดาวเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น ใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรก ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไลค์คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคำทำนายสำคัญที่อัปเดตทุกสัปดาห์ ดาวพฤหัสมหาอุจคืออะไร ดาวพฤหัสหรือที่โหราจารย์โบราณเรียกกันว่า ครูใหญ่แห่งจักรวาล เป็นดาวที่แทนคุณธรรม ความรู้ ความสำเร็จ และโอกาสใหม่ๆ เมื่อดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ ซึ่งถือเป็นตำแหน่งมหาอุจ หรือที่ภาษาง่ายๆ คือจุดที่ดาวพฤหัสทรงพลังที่สุด เปรียบเสมือนครูใหญ่ที่ขึ้นแท่นในตำแหน่งสูงสุด และสำหรับชาวลัคนาตุล ดาวพฤหัสครั้งนี้สถิตในภพเรือนกัมมะ หมายถึงเรื่องการงาน หน้าที่ การรับผิดชอบ การเรียนรู้ และสิ่งที่ต้องทำเพื่อสังคม ซึ่งจะส่งผลทั้งด้านดี และด้านที่ต้องระวังอย่างเข้มข้น คำทำนายลัคนาตุลจัดเต็มทุกด้าน 1. การงาน การงานจะโดดเด่นที่สุด มีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์สนับสนุน สำหรับคนทำงานวิชาการ ครู อาจารย์ งานด้านเอกสาร งานสอน บอกเลยว่าเป็นเวลาทอง คุณอาจได้โปรเจกต์ใหญ่ งานที่ต้องเจอคนจำนวนมาก งานที่ทำให้คุณต้องพิสูจน์ฝีมือ แต่อีกด้านหนึ่ง งานจะเหนื่อย เครียด และมีเรื่องให้แก้ไม่หยุด ต้องใช้สติและความละเอียดรอบคอบสูง 2. การเงิน การเงินอยู่ในช่วงที่มีเข้ามาแต่ก็มีออก รายได้อาจได้มาจากงานหนัก หรือการทำงานที่ต้องใช้ความรู้และความรับผิดชอบ มีเกณฑ์ใช้เงินกับเรื่องการเรียน การพัฒนาตนเอง หรือการเดินทางเพื่อการงาน ระวังอย่าใจดีเกินไป ช่วยเหลือคนอื่นจนกระทบกระเป๋าตัวเอง 3. ความรัก คนโสด มีโอกาสเจอคนผ่านการเรียน การทำงาน หรือในวงการความรู้ คนมีคู่ ความรักอาจถูกทดสอบเพราะงานเยอะ ไม่มีเวลาให้กัน ต้องระวังปัญหางอนหรือเข้าใจผิด แนะนำให้ใช้การสื่อสารที่ตรงไปตรงมา จะช่วยประคับประคองความสัมพันธ์ได้ดี 4. การเรียนและการพัฒนา ดาวพฤหัสในเรือนกัมมะทำให้เป็นจังหวะเหมาะกับการเรียนต่อ อบรม เก็บความรู้ ใครที่อยากสอบแข่งขัน หรือเรียนเพื่อเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสสำเร็จสูง 5. สุขภาพ ภาระงานที่หนักอาจทำให้เครียด พักผ่อนไม่พอ ต้องระวังระบบประสาท ความดัน และโรคจากการทำงานหนักเกินไป ควรหมั่นพักสายตา พักสมอง และออกกำลังกายเบาๆ สม่ำเสมอ 6. โชคลาภ ดาวพฤหัสมหาอุดอาจส่งโชคแบบไม่คาดคิดจากผู้ใหญ่ หรือคนที่เคารพนับถือ แต่ไม่ใช่โชคลาภแบบเสี่ยงโชคเสมอไป ส่วนมากมาในรูปของโอกาสมากกว่า คำเตือนและบทเรียนที่ควรระวัง อย่ารับงานเกินตัว อย่าใจดีช่วยทุกคนจนลืมตัวเอง และอย่าปล่อยให้ความกดดันทำลายสุขภาพ เพราะนี่คือบทเรียนที่จักรวาลส่งมาเพื่อให้คุณเติบโต เคล็ดลับเสริมดวง หรือวิธีแก้เคล็ดโบราณ ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา เช่น บริจาคหนังสือ หรือช่วยเหลือเด็กขาดแคลน สวดมนต์บทพาหุงมหากา หรือบทบูชาพระพฤหัสบดีทุกวันพฤหัส พกเครื่องรางเกี่ยวกับครูบาอาจารย์ หรือของที่ระลึกจากผู้ใหญ่ที่คุณเคารพ ใส่เสื้อผ้าสีเหลืองทองในวันพฤหัส เพื่อเสริมพลังดาวพฤหัส ถ้าคุณเป็นชาวลัคนาตุลและรู้สึกว่าเนื้อหานี้ตรงใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ว่าคุณเจอกับพลังดาวพฤหัสมหาอุดครั้งนี้ยังไงบ้าง และที่สำคัญกดติดตามช่อง Starry Sage ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคำทำนายสุดพิเศษสำหรับลัคนาอื่นๆ รวมถึงเคล็ดลับเสริมดวงที่ผมจะมาอัปเดตต่อเนื่อง สุดท้ายนี้จำไว้นะครับ ชาวลัคนาตุลถึงแม้งานจะหนัก ความกดดันจะมาก แต่จักรวาลกำลังยกคุณขึ้นไปอีกขั้น จงใช้โอกาสนี้เพื่อเติบโตและเปล่งประกายเหมือนดวงดาว ผมพ่อหมอติดดาว Starry Sage ขออวยพรให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า